เอาเท่าไหร่ยาย
ถังหนึ่ง ข้างซื้อกัน
ข้าวเหนียวมีสองแบบครับตอนนี้
นี่ไง
แพงมาก
แพงมาก
ข้าวขึ้นทุกอย่างเลยต้นทุนขยับกระสอบละ 200 300
พอเข้ามาจากบ้านหมดเข้าขึ้น
แค่ข้าวอย่างเดียว
ใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
น้ำมันก็แพง
มากแอบขึ้นเงียบๆเนาะจะ40แล้ว อ่ะ
ทุกอย่างจะเป็นพลังงานเป็นของกิน
อันนี้มันสวยนะแต่ว่ามันเป็นเขี้ยวงูเอาปะ
อันนี้จะนิ่มกว่า
อันไหน
อันที่จับเนี่ย
นี่นะ
ครับผม ต้นทุนมาแพงกว่ากระสอบละเป็นร้อยเลยอะครับ
ต้องนิ่มราคาก็แพงกว่ามันก็ต้องนิ่มกว่า
เนาะแพงกว่าตั้งเท่าไหร่วะ
แพงกว่า
3 บาท
60ไอ้40 บาท
60 40 บาท
เอาไหมเอาไหม
เอาอันนี้แหละมันนิ่มก็กินอันมันนิ่มนี่แหละ
ได้ครับ
เอาอันนี้เท่าไหร่ถังนึง
ถังหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวจ้ะ อันนี้เข้ากลางปี
เอาตัวนี้ดีกว่าถ้ากลางปีอะครับตอนนี้เกินกลางปีของแท้อันนั้นคือข้าวจะเก่ากว่าแล้วครับกลางปีอันนี้คือ8 เดือนกำลังกินแล้วครับ
โอ้
โอเคครับ
สแกนก่อนว่า
ใช่ครับสแกนได้เลย
อืม
ร้านนี้ซื้อประจำ ปลาสลิดสวยจังเลยอ่ะ ปลาสลิดขาวเนาะ
มันจะรีบแห้งดีนะจับมัน
ปลาสลิด25
25
นะโล200
เออ250โอ้ปลาหมึกอันนี้ก็สวยนะ
อันนี้โลเท่าไหร่
ปลาหมึกสวยจังอืม
อัน 28
แล้วกุ้งเนี่ย
อันนั้นน่ะเหรอ เอาสิเอาโลก็เอา28ขายโล3
จ้ะ
โล
ยังไม่ได้ต่อเลยใจดีอะ
<laughs>
ยังไม่ได้ต่อเลย เหลือ 28แล้ว
อยากได้ไหม อยากกินอยู่
ขาย300
เอาสักสองตัว สามตัวมันเลยโลแล้วนะสามตัว
เอาตัวอ้วนๆสั้น
เรียกเอา นั่นแหละตัวนั้น
ๆไม่อ้วนเหรอยาย เอาที่มันเนื้อฟูๆ
ไม่รู้ เรียกเอาสิ ปูมันเป็นตุตุ
เออนั่นแหละตะปุ ตะปุ
อันนี้มันยังไม่ค่อย
ให้คนละตัวก็พอแล้วมั้ง ได้โลได้โล ปลาเป็นหนึ่งบ่นะไม่ต้องไปสั่งเขาผ่า
กิโลเท่าไหร่นะ
28
28
นะ ปลานิลโลเท่าไหร่ครับป้า
เอาที่มันไส้เอาที่มันไม่เออ
ปลานิล 80
นั่นอะ ที่มันไม่หลุดอะ
เท่าไหร่เนี่ย 6
เออเอาตัวฟองๆนะ
เหรอนึกว่า 26
นี่เหรอ
เออเอาโลดเอาโลด
เอาเร็วๆเขาเดี๋ยวออกมา
ที่มันหางไม่หลุดอะคือมันสด
รถไม่ต้องกลัวเพราะเขาขายว่า เนี่ยคนเนี้ยเนื้อ
เออเนี่ย
ข้างล่างก็
มันหนาเนี่ย
สวยสวยมากเลยตัวเนี้ย
มีผม ยายเลือกให้ก็ได้
เนี่ยเอา
เออนั่นน่ะป้องป้องน่ะ
มีไข่เปล่า
ไม่เนี้ยเอา
ไม่มี <laughs> ตัวใหญ่ไปเปล่าคุณยาย
เออนั่นแหละ
เออขาวๆน่ะ
เออสวย
ตัวยังไม่พออีกเหรอคะตัว
เอาย้ายเรากาถึง
ขายประจำเขาก็รู้อ่ะ
ยังว่า มีไหม ยาวไปไหม
อ่ะ
ยังไม่ครอบอีกเหรอเออก็นี่ก็สวย
อันนี้เขาขาย
จ้า
500
เอาไหมล่ะ
500ก็เอาพรุ่งนี้แล้วกัน ก็เอาแบงค์พันคืนมา
500
ไปเที่ยวตลาดสดมหาชัยเมืองใหม่ เราจะมากันแทบทุกวันอาทิตย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตลาด มหาชัยเมืองใหม่เป็นตลาดขายอาหารทางภาคอีสานนะคะ หรือบางคนเขาก็จะเรียกว่าตลาดลาว สองแม่ลูกก็จูงแขนกันเหมือนเดิม ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ตลาดนี้ก็จะมีทั้งของกินของใช้นะคะ
เธอใส่ชาแนลไหม
ไม่ใส่ อันนี้เราจะลัดเลาะไปทางตลาดขายอาหาร อีสานนะคะ เดินผ่านร้านเสื้อผ้า วันนี้แม่บอกขอเดินทางนี้ เอานี่มัดนึงนะ
อันนี้ก็งามอยู่ด้วยนะ
อืม
ป่า
10 บาทกำใหญ่
เอาผักชี
กะหล่ำใช่เจ้านี้ไหม ที่เราซื้อไปคราวที่แล้ว เอ้ยผักกาดขาวอ่ะ อร่อย หัวนั้นไหม เออ อันนี้ขายยังไงอ่ะ
อันนี้ขายยังไงจ้ะ อ๋อก็ดีตรงนี้ เดี๋ยวไม่ต้องซื้อก็ได้ สองลูกที่มา กินได้
มันน่าจะกรอบ
อันนี้กรอบ อันนี้ดำเนิน
เออ
นี่แหละเอา แตงนี่เด้แตง
เออ ลูกใหญ่ดีว่ะ เออแน่นอน
สดอยู่
อืม
อ่ะเอาวันเดียวเนี่ยแหละที่คันไม่หิวแล้วค่ะ
โอ้ดูลิ้นฟ้าดิ
โอ้บักเห็นฟ้ามัน
ใหญ่มาก
ป้าดบ่เห็นก็ได้กินก็โดนเลยเว้ยเอาอยากวะ
ลูกเท่าไหร่น่ะ
น้อย
เขาเรียกอะไรนะ
หมักลิ้นฟ้า
อ่อนๆอันนั้นยังไม่สวยเหรอ เออเนี่ย เฮ้ยแต่แหว่ง
อ่อนแต่มันแดงนิดเดียวไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอก
เดียวอันนี้ดอก
อืม
ให้มันสามคำ
เสร็จแล้วค่ะ คิดตังค์เลยค่ะพอแล้ว
3
6 7 7 8 80 กับ 30
110
110ถูกเปล่า
80 กับ 30
110 บาท
เหลือ100
ตายหัว
ลดมะละกอไปแล้วนะ
รุ่นมะละกอ
ฝากไว้ก่อนไหม
ฝาก
ไม่
ไม่ฝากหรอกเดี๋ยวจะเดิน
ค่ะ ไม่กลับมาแล้ว ตรงมาร้านนี้ร้านแรกเลยเอาตังค์ทอน
แต่อันนี้มันก็ใหญ่ดีนะคุณอ่ะ
หนักนะ
มีครบนะไทยลาวฝรั่งเนี่ย
นี่มีแต่น้อหน่อย
อ๋อไม่มีแผ่น
นั่นซื้อไปแซ่บๆเนาะไม่ดอง
มันอ่อน
แต่ว่ามีเนาะอันน้อยใหญ่เนาะ เอาตังค์มาจ่ายให้แม่เนี่ย 50
พี่เดินไปฝั่งนู้นเลยครับ
เนี่ยอันเนี้ยเอาหัวเดียว
3 ถุง
เอาหัวเดียวนะ โลละ60 บาทเลยครับพี่ครับ
หัวนี้37 บาทเหรอ เจ้าก็จะขายผักอะไรก็คล้ายๆกันนะคะแทบทุกร้านแต่ เวลาจะซื้อเราก็ต้องดูที่มัน เจ้าไหนสดเจ้าไหนถูกกว่าแต่ราคา ก็เทียบเคียงกันก็ใกล้เคียงกันนะคะ ย่างไก่กัน สดๆเป็ดบ้านไก่บ้าน เจ้าประจำ มีอาหารสำเร็จด้วยนะคะ กบย่างเจ้าประจำ บรรดาแมงแมง จิ้งหรีด ดักแด้ ถุงละ100เขียงปลาเจ้าประจำ ผ่านไม่ได้ต้องซื้อ
เอาตัวไข่ๆในเด้อ
เอากี่ตัว เนี่ยไข่ทุกตัว
ไข่บ่ไข่หน่อย
ไข่เล็กไข่ใหญ่
ไข่อยู่แต่มัน
เอาไข่เยอะ
ไข่เยอะใช่ป่ะนี่
เยอะอยู่เหรอ มันผอมๆ
อันนี้115
แต่เย็น
เอาทำอะไรคะ
เอาไปนึ่ง
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ไข่มันไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไข่ปลาอะไรคะ
ไข่ยี่สก คือการน้องเอานี้ไปใส่ก็ได้ แต่อันนู้นมันจะนิ่มกว่าหน่อยอันนี้จะแข็งกว่านิดนึงแค่นั้นเอง
โอ้ตัวนี้ไม่3 โลนู่นเหรอเนี่ย
2 โล 2 โลกว่า
โลเท่าไหร่เหมือนกัน เอาในนี่ แอ๊กกินนั่นแหละเลยเนาะ พอแล้วแหละมันเยอะแล้ว
แม่นี่เห็ดอย่างเนี่ย
เนี่ยไปปลานี่ไปหมกที่สุด ไข่มันนี่นะ ก็ได้ปลาหลายเอ้าคือแค่ พอกินอยู่ตัวละ
ถุงใหญ่เนาะ
250 ที่เอา
กระเจียว
จักบาทนี่
เออใช่
เอาหน่วยเดียวก็พอแล้วมั้ง
สองไหมยาย
น่าเกลียดดิ
เออ นี่ลูกนี้สองลูก ลูกเล็กๆเนี่ย
นี่ขาวๆ
เออเนี่ยสองลูกเอาลูกไหน เอาลูกนั้นขึ้นมา
เอาบอก เอาก็บ่ต้องไปเอาไก่เอานี่ไปขวด
ไม่นะ ไหนตอนนั้นเขาบอกว่าไม่ขายแล้วไงเดี๋ยวนี้ขายได้แล้วเหรอ
คนละเจ้า เอาบ่หรอก
ถุงเท่าไหร่ไม่รู้
ขายจังไหนเนี่ย
คู่อะ
อันไหนค่ะถุงละ60 บาทจ้า ถ้าเป็นคู่120แม่ถุงเดียว60 บาทจ้า
ไม่เอาหรอกยายเออไป
ขนมจีนมันจะแซ่บ
ไหน มัน
แซ่บว่าปลาจอมมันอยาก
เม็ดกระถินเอาไหม
ไม่
แล้ว
เออคนบ่มีหรอก
ไม่มีหน่อไม้แล้ว
หมดจ้าหน่อไม้หมดเลยจ้า
อร่อยมาก แล้วจะมีอีกไหมคะ
อาทิตย์หน้าเลยนี่หมดแล้ว50 โล
เท่าไหร่เลยคะก็กิน
อันนี้ของใครครับ
อร่อยหน่อไม้อ่ะ
ของใคร อันนี้
นี่เดี๋ยวเอาสิ
อันนี้ก็อร่อยเนี่ย
ดูนะครับ
อันนี้
วางไว้เลยนะหมดแล้วหมดเลยนั่นเอง
เอาแม่ใส่ไปด้วยเด้อ
แล้วหน้าเช็คมาแพ็คมาเช็คมาแพ็คเลยแพ็ค
อืม พอแล้วแหละ
50 บาทจ้ะ
ได้เลยจ้า เลือกได้ค่ะป้าสวยๆเลยจ้าสดใหม่เลยนะจ๊ะ
พวงสวยเนาะ
เป็นไง
อืม
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ไม่ต้องยกสูง
ยกหมอมัน
สวยๆป้าเนี่ย
เออ
เรียกก็ไม่เป็นเนาะ
บักโก หุ่น100 บาท หวานกรอบอร่อย
ไก่ไปเบิ่งปลาดุกที่ตรงนี้
ไปยาย คุณยายจะเดินไปซื้อปลาดุกย่างเจ้าประจำ ตัวจักบาท
ปลาดุกจักบาทละ
เท่าเดิม
มันใหญ่เลย
สองตัวเหรอ
เดี๋ยวไปกิน
อันนั้นอะไรหางหมูเหรอ
ตัวไหนนะ
เอาเหลืองๆอ่ะ อันนั้นตัวนั้นตัวนั้น ตัวนี้ยาย
ฮะ ตัวนี้เหรอ
ใช่ปะ
ด้าน
ลองเทียบกับตัวนี้ไหม
ตัวนี้ใหญ่
เออแล้วปลาส้มเราที่เราซื้อไป
กินหมดแล้วไงจะเอามา พกเงินก่อน
เป็นย่อยก็ได้เลี้ยงก็ได้นะคะ
ไม่บอก
เอางั้นเลยเหรอ
เท่าไหร่ล่ะนะเท่าไหร่
ตลาดไฟดับนะคะ เขาบอกว่าดับทั้งวัน ก็คืออ่ะ15 บาทเองเหรอ
จ้ะ7 แพ็ค 100จ้ะ
ไม่ได้ท้องมันแตก
ซื้อแบบ3แพ็ค แพ็คละ35 3แพ็ค100
ตะกร้าดูตะกร้าเนี่ย
อาหารทะเล
วันนี้คุณยายพาไปจ่ายตลาดจบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปคุณยายจ่ายตลาดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ